สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ เดี๋ยว สักครู่ตั้งดวงแป๊บหนึ่ง นะ โอเคนะครับฮัลโหล one two three one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก นะครับ ประจำในวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 นะครับ แรม 8 ค่ำ นะ เดือน 4 ปีเถาะ นะครับ เถาะไทยนะ ยังมีคนบอกมันลงแล้ว <laughs> ไม่ คือมัน แหมคำถามก็เดิมๆใช่ไหมคอมเมนต์เดิมๆทำมา จังกี่สิบปีมันก็แบบ มาเดิมๆเอาแก ก็เถาะจีนไงเอ้ยมะโลงไปแล้วจีนใช่ไหม นี่มันยังไม่ถึงมันยังไม่เข้าเดือน 5นะครับถ้าเข้าเดือน 5มันก็ท่านตามก็จะเข้ามะโลงไทยนับตามข้างขึ้นข้างแรมใช่ไหมแต่บางคนก็ไม่เข้าใจนะ บอกมะโลงตั้งแต่ปีใหม่แล้ว ไม่รู้นะ ก็แล้วแต่ใครจะคิดยังไง อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรม8ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงใน3วันข้างหน้า นะครับเพราะฉะนั้นเฮ้ย3วันแล้วโอ้ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ไว้ แจ็คพอต ถูกเพราะอะไรถูกเพราะว่าคุณได้ทำตามที่อาจารย์แนะนำคุณไป หนึ่งที่ผ่านมาก็คือวันที่26 มีนา นะครับด้วยตามฤกษ์ยามอันเป็นมงคลช่วงเวลาของจีนเป็นวันที่คุณจะเปิดประตูทุกบานที่คุณปิดมายาวนานนู่นนี่นั่นห้องเก็บของอะไรก็แล้วแต่เปิดเพื่อรับลมครับ เพื่อรับลมรับพลังงานที่ไม่ดีโชคลาภและความสำเร็จความเป็นมงคลก็จะเกิดขึ้นกับคุณ นะครับในดวงชะตารับอย่างเต็มที่อย่างน้อย2ชั่วโมงก็แล้วแต่นะคือตามสะดวกนะ คือช่วงเวลาอาจารย์ก็บอกไปให้ บางคนเช้าไม่ว่างทำงานคุณต้องมาทำเย็นก็ได้เป็นมงคล นะครับนู่นนี่นั่น พอเสร็จปุ๊บต่อมาคือวันที่29 มีนา วัน หัวกูลิบซิง นะครับเขาเรียกว่าเป็นวันล้างซวยวันล้างบ้าน นะครับสิ่งที่สำคัญเลย มีใบทับทิม แล้วก็เกลืออาจจะหนักหน่อยนะบางคนทุกข์หนักนะก็คือจัดก็จัดให้มันเต็มที่ไปเลยนะคืออย่างนี้ต้องพูดก่อน เมื่อเช้ารับไลน์มาบอก เราก็งงนะ เราก็บอกว่าเอ๊ะ เขาถามว่า นะของวันที่26เนี่ย เกลือ เกลือ พรมตอนไหนฮะ ลดตอนไหนไม่ใช่ จะลดแล้วเหรอ วันที่26ให้เปิดประตูเฉยๆอย่าเพิ่งล้างบ้านแวะมีคนล้างบ้านแล้วโอ้โหตาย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  เราก็พยายามสื่อสารให้เข้าใจนะ26ครับ29นะครับคือบางทีเนี่ยมันคนไทยหรือบางคืออาจจะไม่เข้าใจใช่ไหม เราก็ตกใจเฮ้ยล้างแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวสิจะรีบล้างไปไหน แล้วก็บอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะบางคนอาจจะล้างไปแล้วใช่ไหมมันก็ จริงๆเลยนะเราก็พยายามสื่อสารให้เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นวันที่29ล้างคุณใช้น้ำให้หมดถัง นะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะ ถัง มันใหญ่ไปเล็กได้ไหมได้ เอาให้มันได้5นะ คือบางคน แหม เอา เล็กแก้วน้ำ5แก้ว เอาให้มันได้5เว้ย นะหรือบางทีเนี่ยคุณต้องดูสถานที่ ว่าบ้านคุณสถานที่คุณมันเล็กใหญ่ขนาดไหน ถ้าเนื้อที่เป็นไร่เนี่ยคุณก็ต้องเล่นเป็นถังๆเลยนะเป็นกำมังเลยนะพรมคือพรมให้ทั่วในอาคาร นอกนั้นลดหน้าบ้านหลังบ้านให้หมดภายนอก นะครับเวลาคุณลดเนี่ย นะให้คุณพูดคำนี้เป็นภาษาจีน เฮงไร้ซวยคือเฮงไร้ซวยคือเฮงไร้ซวยคือ นะครับก็คือความหมายก็คือดีมาไม่ดีไป นะครับหรือแบบมันแล้วแต่นะใครจะแปลแบบไอ้สิ่งเละร้ายร้ายไปโชคลาภเงินทองเข้ามามันก็ได้หมดอ่ะ มันแล้วแต่นะคนจะแปลภาษามันจะเป็นแบบไหนนะของเราจีนก็เข้าใจง่ายๆดีมาไม่ดีไป นะครับเป็นมงคล นะ อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ การนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน นี่ว่า วันอาทิตย์นะ ชนะศัตรูนะครับ ก็เอา บิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กใส่ชุดใหม่นะ ลองดู <laughs> กำหนักเหลือเกิน สระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนนะตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉม นะครับแหม พูดถึงเรื่องบิ๊กตำรวจนะ เห็นไหมข่าวมันช่างเข้มข้นซะเหลือเกิน ที่จริงเรื่องนี้อาจารย์รู้มาแล้วเนี่ย3 ปีก่อนหน้านี้นะ คุยกันภายในไม่ได้มาบอก บางทีก็มาพูดในคลิปคุณจะได้ยินบิ๊กตำรวจบิ๊กตำรวจใครวะ <laughs> ไม่รู้ ก็นี่ไง คุณจะได้บางอ้อใช่ไหม แต่บางทีเนี่ยนะคนเขามี กุนซือเยอะ มีอาจารย์เยอะ มีคนชี้นำเยอะไปในทิศทางที่ถูกที่ผิดก็แล้วแต่ นะครับแต่เราจะต้องมองในสภาพของความเป็นจริง เวรกรรมส่วนเวรกรรมโชคชะตาฟ้าลิขิต คุณเป็นใครคุณจะไปสามารถเปลี่ยนแปลงกรรมได้นักเหรอไม่ได้ครับ แต่คุณสามารถที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ นะคือสิ่งอะไรที่อาจารย์แนะนำได้ผ่านทางลูกศิษย์ นะก็ถือว่าดีนะ บิ๊กตำรวจเนี่ยนะ ยังมีลูกน้องที่เป็นห่วงเป็นใยเขาก็เอาดวงมาให้อาจารย์ดูแล้วก็แนะนำไป นะครับแต่ว่าเขาจะทำตามหรือไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม เราจะแนะนำในสิ่งที่ดีๆ นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยคุณไม่ต้องอะไรมากมายเลยไม่ว่าคุณจะยิ่งใหญ่ใหญ่โตมาจากไหน ถ้าคุณไม่มีศีล5 ข้อชีวิตคุณก็จบ ดิ่งลงเหวอย่างทุกวันที่เป็นอยู่ นะ และดาวประจำตัวเสียเป็นกาลากินีราหูเป็นกาลากินีคือมันจะมีไสยศาสตร์ด้านมืดและด้านสว่าง กาลีก็ทายตามดาวตอนนี้คุณอาจจะด้านมืด คุณไปเล่นด้านมืดโอ้โห มันดวงก็ยิ่งตก ใช่ไหม แล้วก็แนะนำไป แล้วก็ได้ข่าวว่าถูกตัดทางทุกอย่างฟะ เข้าไม่ถึงมันมีคนเขากันท่า ก็ไปทำอะไรก็ว่าไปนี่เราก็เข้าไม่ถึงใช่ไหม เราก็ช่วยได้ดีที่สุดเพียงเท่านี้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาฟ้าลิขิต นะ เราแต่มีแต่สิ่งที่ดีๆชี้ทางสว่างให้ นะครับแต่ก็บอกว่า มันจบแล้วครับนาย แค่นั้นไม่ต้องอะไรมากมาย <laughs> คำพูด ใช้กันฮิตใช่ไหม มันก็ แล้วแต่นะ ไม่คาดคิดจริงๆนะคุณเห็นข่าวทนายตั้มไหม เฮ้ย ยังไงแล้วอยู่ดีๆมา นู่นนี่นั่นใช่ไหม มันก็เรื่องราวก็อาจจะยาวไปเรื่อยเป็นมหากาพย์ นะครับผบ. ไม่เข้าใจนะผบ.ตร.แต่ละคนทำไมที่เกษียณไปมีคดีทุกคน หลายคนละเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้น นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ชี้ทางสว่างให้กับทุกคน นะครับให้คุณปฏิบัติตามแล้วคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จ นะครับ แต่นี่มันก็ แล้วแต่ใช่ไหมเราก็แนะนำผ่านต้องเข้าใจนะอาจารย์ไม่ได้ตรงนะแต่ผ่านลูกศิษย์ แต่รู้สึกว่าลูกศิษย์ก็โดนสกัด เพราะใคร ไปไม่ถึง อันนี้ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ การเสี่ยง CMC ประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุใครที่สีกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง นะครับ ปั๊บ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องของเส้นทางทางการเงินใช่ไหม ไปถึงใครคนนั้นก็ต้องโดน แต่โชคดีนะ ของอาจารย์เนี่ยผ่านทางลูกศิษย์ ส่วนมากเนี่ยเป็นงานฟรีครับ เป็นงานฟรีนะ ช่วยทำเสริมนู่นนี่นั่นแนะนำให้ไม่เคยได้กระตังสักบาท ฟรีครับนี่ทำด้วยใจนะในที่คิดดูนี่ก็ถือว่าช่วยไป เห็นไหม <laughs> ไม่มีครับ ลูกศิษย์อาจารย์ก็บอกว่าไม่มีสักบาทมีแต่เสียเงิน ยังไม่เห็นคุณค่าเลยนะ อันนี้ต่อมาได้ CMC ใบที่18โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่มีโอกาสปิดกั้น นะครับให้ระวังผู้ที่ไม่หวังดีนะแต่ในช่วงเวลานี้ถ้าคุณมีความตั้งใจ คุณก็จะสมหวังอย่าท้อแท้ท้อถอยนะครับชีวิตต้องสู้นะต่อมาสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ นะครับก็ ยังไม่ค่อยที่จะสำเร็จสักเท่าไหร่ต้องอดทนรอคอยนะครับ แล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของความรัก นะท่านก็อาจจะเกิดปัญหานู่นนี่นั่นให้ระวังรักสามเศร้านะครับ แล้วก็ต่อมา <coughs> มาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาอุปสรรคที่ไม่คาดคิดทำให้ขาดทุนเสียหายได้ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของการงาน นะครับยังคงต้องรอคอยต่อไปคะแนนสอบถือว่าไม่ดี ดวงชะตา สุขภาพนะครับให้ระวังสุขภาพนิดนึง โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับหูจมูกระบบทางเดินหายใจระบบสมองแล้วก็ โรคมะเร็งนะครับต้องระมัดระวัง นะ โอเค นะครับ นะ ต้องบอกฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียง ผู้ชายที่ใจรักเธอ <laughs> นะเราสามารถที่จะเสริมดวงแก้ดวงผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับคุณต้องเข้าใจนะ ผ่อนให้เป็นเบาได้ ไม่ใช่ว่าแก้ นะครับตอนนี้เป็นไงล่ะ ลัคนาราศีกุม ถ้าลัคนาราศีกุมคุณประพฤติดีมาโดยตลอดเนี่ยคุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับส่วนดวงบิ๊กโจ๊กก็ราศีตุล อาทิตย์กุม ลัคนาไม่รู้แต่เป็นราศี ตุล นะครับ แต่ถ้าดีนะ คือดวงบิ๊กโจ๊กไม่ควรกลับมาตอนนี้ต้องกลับหลัง68ดีที่สุด แล้วจะไม่มีเหตุเพศภัย แต่ถ้ากลับมาตอนนี้ ตายคาเก้าอี้ครับ <laughs> มัน แค้นฝังหุ่น อย่างที่ ท่านอะไรนะเรวัตเคยพูดอะมึงฟันกูกูฟันมึงฟันไปฟันมาก็เรียบร้อยครับต่างคนต่างได้แผล อันนี้ ต่อมา <coughs> มาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดพูดถึงในเรื่องของ สีที่ควรเว้นให้เว้นสีฟ้า สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้นนะครับ สีที่ดีสุด ก็คือสีเขียว นะ สีเขียวสีที่ไม่ดีก็คือฟ้านะครับ ทิศที่ดีในวันนี้คือทิศใต้ทิศที่ไม่ดีก็คือทิศเหนือเฉพาะวันนี้ นะครับตัวเลขนำโชคก็จะมีเลข347 347ได้ มาพูดถึงคนเกิดในวันอาทิตย์คนวันอาทิตย์เป็นคนที่ใจร้อนหยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่างขณะที่พูดก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอ นะครับ ก็น่าเสียดายนะชีวิตนะรู้ล่วงหน้านู่นนี่นั่นช่วยแก้ไขช่วยบอก นะแต่ก็ยังหนีไม่พ้นกฎแห่งกรรม นะครับนี่มันเห็นได้ชัดนะ ไอ้เรื่องนี้ปัญหาเนี่ย3 ปีอาจารย์รู้มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ไม่บอกให้ใครฟัง นะ มันก็น่าเสียดายนะทั้งที่รู้ล่วงหน้าเห็นไหมกรรมหนีไม่พ้นครับ นะ เขามีอาจารย์เยอะ <laughs> อาจารย์เยอะ ของเราทำฟรีก็ยังไม่สนใจเลยใช่ไหม ไม่เคยได้ตังค์สักบาท ดูนู่นนี่นั่นแนะนำให้เพิ่มลูกน้องเขายังจ่ายเงินแทนให้อาจารย์เลย300ดู <laughs> เฮ้ย300ค่าดูดวงเว้ย ดูแต่สมัยก่อนยังไม่ขึ้นราคานะแต่สมัยนี้ขึ้นราคาแล้วนะ399นะครับ399ถูกที่สุด นะแล้วก็มี599แล้วก็999บาทสุดคุ้มดูหลายศาสตร์ นะครับถ้าคุณจะดูฮวงจุ้ยออนไลน์ของอาจารย์เนี่ยนะคิด 5,000 ออนไลน์นะครับดูทั้งหลังไม่ใช่ดูวันเดียวจบนะ7วันครับจนกว่าจะเรียบร้อย นะครับอันนี้มันก็แล้วแต่นะก็ดูเสร็จยังวะ ดีเป็นอย่างไรนู่นนี่นั่นคอยตามด้วยนะไม่ใช่ว่าดูเสร็จแล้วเสร็จกัน ไม่ใช่นะ อันนี้ต่อมา <coughs> มาพูดถึงคนเกิด วันจันทร์นะครับให้ระวังในเรื่องของปัญหาน้ำในไขข้อต่อมน้ำเหลืองตับไตกระเพาะอาหารเบาหวานลำไส้สายตา นะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอังคารบุคคลทั่วไปนะครับใช้ความเคารพศรัทธานับถือคุณนะคนเกิดในวันอังคารเป็นอย่างดี ต่อมาคนเกิดในวันพุธ นะเจ้าชะตาจะรับการติดต่อเจรจาการติดต่อสื่อสารต่างๆก็เป็นไปในทิศทางที่ดี ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์ นะครับหลักฐานความมั่นคงทรัพย์สินที่ดินโอกาสที่ดีจะประสบความสำเร็จเจ้าที่ค่อนข้างแรง ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดี นะครับเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาความรู้วิชาการต่างๆนะครับคุณก็ต้องทำให้ดีที่สุดละกัน เพราะปีนั้นนี่คุณ คือสอบก็อาจจะไม่ผ่านนะคือทำให้ดีที่สุดนะ เอาให้ผ่านก็พอไม่ต้องอะไรมากมาย ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนเจ้าชะตาจะการช่วยเหลือสนับสนุนจากเราอันธพาลผู้มีอิทธิพล ให้ความศรัทธาช่วยเหลือคุณสายมูต่างๆประสบความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยการเงินไม่ดีความรักไม่ดีถูกติฉินนินทาสาลอตอแหลแขวนอะไรเงี้ย เฮ้ย คุณยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> สาลาตอแหลใช่ไหมโอ้โหไอ้คนนินทามันสุดยอดนะรู้แม้กระทั่งมดมีประจำเดือนนะรู้ทุกอย่าง นะ <laughs> เจ๊จิ๋มบอกมาเจ๊จิ๋มนะ <laughs> โอ้ยเจ๊จิ๋มก็พูดมานะก็บอก <laughs> ที่จริงก็พูดอีกอย่างมันพูดออกสื่อไม่ได้นะ <laughs> อุ้ยไม่พูดมันหยาบเกินเลยเดี๋ยวฟังแล้วโอ้โหเจ็บเว้ย อันนี้ ต่อมา มาพูดถึงในเรื่องของ นะ ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เสาร์เสียเนปจูนเสีย ดาวจันทร์ย้าย 17:23 น.นะครับ ก็ หรือจันทร์เข้าสู่ราศีธนู เล็งชาวลัคนาราศีเมถุนมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก นะ มีลาภปากในดวงชะตา นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาพูดถึงในเรื่องของ ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูไม่ใช่ ระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว นะครับ ในวันนี้ วันอาทิตย์ นะ ปีม้าไม่ถูกกับหนู นะครับ แล้วก็ไม่เหมาะการเพาะปลูกวันนี้ไม่ควรเพาะปลูกเลยนะ นั่นไว้ก่อนหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบประตูเครื่องบด เหมาะกับกิจกรรมก็คือทาสีบ้านทาเลยครับคุณทาสีบ้านเลยครับ ปั๊บปั๊บซ่อมแซมซ่อมไปขุดดินขุดไปฝังศพฝังไปเปิดร้านเปิดไปแต่งงานแต่งแม่งเข้าไป ตั้งเตียงตั้งแม่งเข้าไป ตั้งเตาดีครับตั้งเตาไฟตั้งไป นะทิศที่เป็นมงคลก็คือตะวันออกเฉียงเหนือ โชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงใต้เวลาที่ดีก็คือตี 3ถึงตี 5ทำอะไรคืนเนี่ย11 โมงถึงบ่าย 3 โมง นะ1 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะครับอันนี้เป็นช่วงเวลาของจีนคุณต้องเข้าใจนะ เดี๋ยวสับสนนี่อุตส่าห์ทำให้คุณขนาดนี้นะ เลิกยามไทยบอกไทย นะไม่สนใจก็ได้เราเก็บไว้ดูแล้วบอก นั่นเนี่ยเราก็บอกให้ไปคุณก็ไปทำ นะสีประจำวันก็คือเขียวอ่อนเขียวเข้ม สีโชคลาภคือขาวเทาทอง นะครับขาวเทาทอง อันนี้คือฤกษ์ยามของจีนโดยประมาณ แต่ถ้าคุณจะอันละเอียดยิบมาดูฤกษ์ดูยามกับอาจารย์เดี๋ยวคำนวณให้ มันต้องมีค่าใช้จ่ายครับ มันหลักพันขึ้นครับถ้าคุณจะเอาขนาดนั้น แต่นี่อาจารย์ทำให้คุณฟรีๆครับคุณชอบของฟรีเหรอ ฮะ ขนาดทำให้ฟรีๆดูให้ฟรีๆยังมีคนบ่น บ่นทำเพื่อ นะของฟรีคุณชอบดูของฟรีเหรอ ไม่ เราก็ทำโดยส่วนรวมใช่ไหมแต่บางคนก็อาจจะคอมเมนต์นู่นนี่นั่นคุณมีปากเหมือนมีตูดนะ อย่าให้เรา เราก็ไม่อยากที่จะอารมณ์เสีย นะร้องเพลงอาภาพรอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย นาโมโหมันนาโมโหใช่อะไร โอเค ต่อมาพูดถึงในเรื่องของราศีจับเริ่มต้นชาวลัคนาราศีเมษ ราศีเมษคุณมีดาวพฤหัสบดีกุมรักยังไงคุณก็ดีไม่มีปัญหาแต่คุณจะรู้สึกเหนื่อยดาวประจำตัวคุณอยู่ภพลาภะคุณก็จะมีเงินมีทองมีโชคลาภ นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเงินคุณวันนี้จ่ายอะไรเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ความรักไม่ค่อยดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ คนราศีพฤษภถือว่าชีวิตคุณดาวประจำตัวดาวพระศุกร์ก็อยู่ภพกรรมะ วันศุกร์ดาวศุกร์วันนี้เสียระวังปัญหาเรื่องงานมีอุปสรรค การเงินคุณก็อยู่ลาภะ นะครับการเงินดีจะมีโชคลาภ นะครับด้านความรักคู่ก็อยู่กรรมะ นะคู่ก็ช่วยเหลือเรื่องงานดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน <coughs> คนราศีเมถุนเนี่ยถือว่าชีวิตคุณในเรื่องของงานดาวพฤหัสอาจจะเหนื่อยต้องใช้ความอดทน นะครับความรักคู่ครองคุณก็จะนำโชคลาภมาให้ นะครับส่วนดาวการเงินคุณก็อยู่ภพปัตตนิ นะครับ ในดวงชะตาเดี๋ยวอยู่ราศีธนูใช่ธนู นะการเงินก็จะหมดเปลืองแบบเพศตรงข้ามแต่คุณก็จะรับกลับเข้ามาด้วยเช่นกัน ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎคนราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวอังคารอยู่มรณะนะครับ นะต้องระวังปัญหาอุปสรรคเรื่องงานส่วนดาวอาทิตย์ก็อยู่สู่ภะ ก็จะประสบความสำเร็จด้านการเงิน นะความรักยังไม่ค่อยดีนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ต่อมา <coughs> ชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย ดาวพระศุกร์คุณไม่ดีดาวศุกร์เสียคุณจะมีปัญหาอุปสรรคให้ระวังคู่สัญญาเจรจาต่างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเงินคุณดาวพุธคุณก็เป็นมรณะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์คนกันเนี่ยนะครับเห็นไหมคุณมีปัญหาอุปสรรคแตกต่างกัน นะครับบางคนเป็นข้าราชการถูกตรวจสอบถูกร้องเรียนยุ่งวุ่นวายบางคนถูกตัดหน้างานแย่งงาน นะครับบางคนก็เนี่ย ปัญหาเรื่องเส้นทางทางการเงิน นะครับต่างๆนานา ก็ไปพิสูจน์กัน นะขึ้นอยู่กับโชคชะตาฟ้าลิขิต นะครับก็ขอให้คุณโชคดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คนราศีตุลดวงชะตาคุณในเรื่องของ การงานเนี่ยนะครับดาวจันทร์ก็อยู่ธนูนะการงานใช้การติดต่อสื่อสารทางไกลต่างถิ่นต่างแดน ในเรื่องของ การเงิน ดาวอังคารอยู่ปุตตะ นะครับการเงินดีโอเคไม่มีปัญหา นะแต่ให้ระวังในเรื่องของปัญหาด้านบุตรบริวารนิดนึงนะครับคนที่อายุน้อยกว่านะแต่การเงินก็จะเข้า ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก คนราศีพิจิกดวงชะตาคุณเรื่องงานดาวอาทิตย์อยู่ปุตตะการงานดีนะครับ เอกสารสัญญาต้องดูนิดนึงส่วนการเงินถ้าเป็นเกณฑ์การลงทุนลงทุนไปเลยเพื่อรอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์หลังเมษา นะแต่คุณก็ต้องศึกษาเรียนรู้ให้ดีก่อนนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนธนูดาวประจำตัวอยู่ภพปุตตะชีวิตของคุณก็จะมีอะไรดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จ ด้านการเงินอิทธิพลดาวเสาร์คุณก็อยู่สหาช้า การเงินคุณมั่นคงดีนู่นนี่นั่น แต่ให้ระวังเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนมังกรดาวประจำตัวคุณก็ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินหาทอง แต่ดวงชะตาคุณให้ระวังในเรื่องของการเสียเงินอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับ ให้ระวังในเรื่องของคำพูด ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม คนราศีกุมเป็นอย่างไร โอ้โห เห็นไหม โดนโยกย้าย24 ชั่วโมงนู่นนี่นั่น บิ๊กตำรวจโอ้ยเป็นอย่างไร นะครับ ศุกร์เสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูกันส่งผลชัดเจนมีความทุกข์อึดอัดทุกข์ใจขมขื่นชะตาชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันนะ บางคนเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน บางคนเรื่องผัวเอาเมียเข้าบ้าน โอ้โห เอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย นะราศีกุมเนี่ยเสาทับลักทับจันทร์มักจะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนีเกิดความทุกข์ความเศร้าความโศกหลายประการ เอาเข้าไป ให้เต็มที่ ผัวจะเอาเมียเข้าบ้านเข้ามาเลย ดูสิ ว่าใครจะหน้าด้านกว่ากันนะ แต่ถ้าราศีกุมคุณยังอยู่รอดพ้นปลอดภัยก็ เฮ้ ดีใจด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน คนราศีมีนเนี่ยนะครับ มีคดีเมื่อวานลูกศิษย์จารย์บอกได้รับหมาย <laughs> แล้วบอกอะไรหมายไหนหมายเลิกหมากใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ฮะ โดน <laughs> ภาษีอะไรก็ไม่รู้ให้จ่ายภาษีต่างๆนะคุณต้องระมัดระวังนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวการงานเนี่ย นะครับพฤหัสอยู่ภพการเงินอาจจะเหนื่อยกับงานต้องอดทน นะครับ คุณก็จะพอที่จะมีโชคลาภเข้ามาบ้าง ประสบความสำเร็จนะครับ แต่การเงินคุณช่วงนี้ก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ต้องวางแผนเป็นซื้อเป็นทรัพย์สินหรือในเรื่องของการลงทุนเข้าไว้ จะดีที่สุดนะครับ โอเคครบ 12 ราศีแล้วถ้าใดสนใจ นะครับ ที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ หรือดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ นะครับนะเพราะว่าอาจารย์คิดค่าดูฮวงจุ้ย 5,000 บาทเนี่ยถือว่าสุดถูกที่สุดแล้ว นะครับ แล้วก็รับผิดชอบนู่นนี่นั่นถามนู่นนะปรึกษาได้ตลอด นะครับแต่พอเดี๋ยวหลังปีใหม่สงกรานต์ไปแล้วอาจารย์จะขึ้นราคานะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ โอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ